สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี แดนไกลด้วยนะครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับนี่ บรรยากาศมืดครึ้มนะครับเหมือนฝนจะตกนะครับนี่แต่ก็ไม่ยังไม่ตกนะครับ เมื่อคืนก็ไม่ตกนะครับ เมื่อคืนก็มีเหตุระทึก มีช้าง มาใหม่นะครับ ตื่นเครื่องเสียงโซ่หลุด ขาดมาทางหมู่บ้านช้างหมู่บ้าน ของเรานะครับนี่เมื่อคืน ก็ได้พากันจะควานช้างหลายท่านก็พากันช่วย กันจับนะครับ รวมทั้งควานช้างใหม่ด้วยนะครับนี่ มาจับได้นี่ครับบริเวณนี้นะครับนี่ จับล่ามไว้เมื่อคืนนะครับ หาที่ผูก ไม่มีนะครับ ได้ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ใกล้บ้านนะครับ เพราะเป็นกลางคืนเลยครับ ช้างใหม่นะครับ จากพื้นที่ใหม่ เราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับนี่ เราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่ มาแต่เช้า <coughs> มาตัดหญ้าตัดอะไรให้ช้างได้เช้าครับ ภารกิจเยอะครับวันนี้ นี่นะครับเมื่อคืน มาได้ต้นมะขามใหญ่นี่ครับนี่ แล้วก็ย้ายนะครับ ผูกล่ามต้นมะขามใหญ่ แล้วก็ย้ายมาต้น ต้นโพนี่นะครับนี่ เอามาปลูกต้นโพครับนี่ นี่ครับ ตัวใหญ่มากนะครับนี่ เท่ากับภูเขาลูกหนึ่งเลยนะครับ นี่เราก็มาตัดอ้อยก็แวะมา มาดูครับนี่แวะมาดู อ๋อ เออ ตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่ เป็นช้าง เอามาดูแลใหม่นะครับนี่มาจากทาง ทางภาคเหนือนะครับ ตัวใหญ่มากครับ อายุน่าประมาณสามสิบกว่าๆนะครับนี่ เป็นช้างใหม่ด้วยครับเมื่อคืนก็อันตรายพอสมควรนะครับ เพราะต่างถิ่นแล้วก็ต่างภาษานะครับ คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับนี่ สงสัยว่าเมื่อคืน จะขูดหวยหาเลขกับต้นโพนะครับนี่ จะขูด หาหาเบอร์กับต้นโพ ไม่รู้มีโชคมีลาภหรือเปล่านี่ ต้นโพนะครับ เมื่อคืนก็ได้อาศัยต้นนี้นะครับต้นโพใหญ่ เป็นที่พึ่งนะครับ หางไม่มีนะครับนี่ แต่ท้ายใหญ่มากนะครับนี่ท้ายตัวใหญ่สูงด้วยครับ ใหญ่สูงหนา น่าจะไม่ต่ำกว่าสี่ตันนะครับนี่น้ำหนัก เห็นสอบถามจากควานช้างใหม่นะครับนี่ก็ ดูท่าว่าใกล้จะตกมันนะครับเป็นช้างที่ มีลูกที่นู่นหลายเชือกนะครับนี่ ทางภาคเหนือนะครับนี่ ขมับก็เต็มเลยนะครับนี่ขมับ ขมับนะครับเต็มแล้วครับนี่ เออ เอ๊ะ ไอ้ ถอยถอยไหมไหม ไหม ถอยถอย อี ถอย ยังไม่รู้ภาษานะครับ ภาษายังไม่ได้นะครับภาษา โน่นควานมาแล้วครับควาน ควานใหญ่มาแล้วครับ ควานถึงเพิ่งได้นะครับควานใหญ่ ครับควานใหญ่มาแล้วครับควานใหญ่ ควานใหญ่มาแล้ว
Tum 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 tadi tat antai pat tali.
มาสู้ มาสู้สัตว์วะ
Eh, betul sudah jot.
ฮะ
Ndak usah so.
สัตว์มั้ง ใช่
Sat so he ta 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 mo na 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 sa ke da sai.
เออมาใส่กันสัตว์นะสัตว์ ลอยอยู่
Eh, tang dum dang lo ku beri lo.
ลอย
Sum eh, melu. Van tong ah sapot. Van hoถึงแล้วไป
มาบลูมวยแล้วเขาเรียกว่า
Mati pagi ni. Dang tu dengan aku.
เอ้ยเวงก็ก็เลยกู เจียงมาบลูหรือมวยคลิก
Atau
ครับ
pokok begini itu seperti
ใหญ่จริงๆครับใหญ่ ใจเล็กก็หนานะครับนี่ นี่นะครับควานใหญ่ครับควานควานใหญ่นะครับ สุดยอดครับสุดยอดปรมาจารย์ฝีมือระดับหนึ่งนะครับในหมู่บ้านช้าง เป็นพี่เขยนะครับเป็นพี่เขยมีศักดิ์เป็นพี่เขยนะครับ ความรู้เรื่องช้างนี่ไม่ต้องพูดถึงครับระดับทั่วเรียกว่าทั่วประเทศเลยก็ได้ครับ เดินทางต่างประเทศก็เดินทางนะครับเนี่ย พี่เขยนะครับเป็นคนรับมาดูแลนะครับเนี่ย ใหญ่หนาจริงๆครับ ยอดน่าจะสี่ตันกว่ามั้งครับเนี่ย นี่ครับ ชมภาพไปกลางๆก่อนนะครับแม่ เอฟ ซี เดี๋ยวไปคุยกับ กับพี่เขยก่อนสักครู่นะครับนี่ให้ให้ดู ไปพลางๆครับเป็นช้างมาใหม่นะครับเป็นช้างภาคทางภาคเหนือนะครับนี่
นี่ครับ
นะ
จากมาแบบเลย แล้วก็ที่เก็บแบบว่าเยอะ แต่แต่แล้วที่ว่าไป ยังไง ใจต้อง จำกันเลยลาไปจ้า จับเลย อีกสี่ปีก็ไม่รู้ ปวดมันก็ได้ตังค์ บัดว่าต่างอีกจุ่มบัดไปฟันไปฟันแล้วมันนึกเรือกันมื่นน่ะใหญ่ว่าหน้าต่าง
ไอ้ยุ่งไอ้ยุ่ง อืมเห็นแล้วครับเลย
อ่าเส้นเราก็ได้ไหมเส้นเราก็ มาแล้วมาแล้วเรือเรือเนี่ย เนี่ยเส้นเราก็ได้ให้เนี่ยม้อมเนี่ยเนี่ย
ตัวกาแฟยังไม่เลยกูเป็นว่าโซดา
เนี่ยม้อมเนี่ยนี่นี่มันกวนเนาะ
มองไอ้มองไอ้
เส้นเราก็ได้
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวช้างของเรานะครับ ขอบคุณมากๆเลยขอทุกท่านมีความสุข ความเจริญทุกท่านนะครับเฮ้ย เฮ้ย เห็นหญ้านะครับนี่ดัน ช้างโซ่เพราะช้างไม่เคยผูกโซ่สั้นนะครับนี่ส่วนมากจะอยู่ตามภูเขานะครับนี่ช้างเชือกนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ